สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างแจ็คจากจูนไบโอนะครับ วันนี้จะพามาดู MITSUBISHI TRITON 2.5 นะครับ คันนี้ก็จะเข้ามาทำเทอร์โบหัวฉีดอินเตอร์นะครับ เทอร์โบก็จะใช้เป็นเทอร์โบ V2S ของจูนไบโอหัวฉีดเป็นหัวฉีดบอส 947 แล้วก็เดินอินเตอร์งานขึ้นสดนะครับ แล้วก็พร้อม remap สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอ ก็ตอนนี้ก็ได้รื้อไปคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดหัวฉีดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหัวฉีดไปเปลี่ยนปลายเป็นบอสแท้ 947 แล้วเราก็จะเข้าเครื่อง test เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เครื่อง test กันนะครับ ว่าจะฉีดดีแค่ไหน ตอนนี้หัวฉีดก็ได้ทำการเปลี่ยนปลาย test ล้างประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนใส่เข้าไปในรถนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟที่เราขึ้นเครื่อง test มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปลาย 947 บอสก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับที่ได้ทำการเปลี่ยนหัวฉีดขึ้นเทอร์โบ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เดินอินเตอร์แล้วก็ remap นะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทฟังเสียงคร่าวๆได้แล้ว เดี๋ยวมาลองฟังดูครับ ตอนนี้ช่างอินเตอร์ก็กำลัง จัดทรงที่จะขึ้นอินเตอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เดินอินเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราจะไปขึ้น dyno test เดี๋ยวไปรอชมบน dyno นะครับว่าจะได้กี่แรงม้าแล้วกราฟเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่างบ้านจูนไบโอ๊ตคนเดิมนะครับ ก็อันนี้ต่อจากช่างแจ็คเลยที่ช่างแจ็คใส่ของเมื่อวานหรือเมื่อเช้าวะอ่ะนั่นแหละเมื่อนั้นแหละแล้วก็ผมเอามาขึ้น dyno ต่อตอนนี้ อันนี้ก็คร่าวๆครับจากช่างแจ็คก็ใส่หัวฉีดแล้ว น่าจะเป็น 947 ครับแท้ของบอสแล้วก็เทอร์โบจูนไบโอ๊ต V2 พร้อมขึ้นอินเตอร์ครับงานขึ้นสดทั้งระบบเลย แล้วก็นี่ใส่วัด boost อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวเราลองรอ test อีกทีครับว่าจะได้ประมาณกี่ม้า นี่ก็หลังจากจูนแล้วนะครับลูกพี่โอ๊ตจูนมาแล้วก็ปั่นสักพักหนึ่งก็จะเห็นที่เราได้อยู่ประมาณนี้นะครับ run แรกเลยที่ยังไม่จูนอันนั้นน้อยจัดครับพอจูนรอบแรกก็ได้268พอไฟล์สุดท้ายนะครับได้282ได้ torque 500 กว่า 574 อันนี้ก็ถือว่ายังไม่สุดดีครับเพราะว่ารถมันยังไม่มีปั๊มมีแค่เทอร์โบครับหัวฉีดแล้วก็อินเตอร์ก็ map pure ๆยังไงก็ใครสนใจรายละเอียดตัวนี้ก็ทักถามเข้ามาในเพจได้เลยครับหรือโทรมาถามเบอร์ลูกพี่โอ๊ตก็ได้ครับอันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูรูปสวยๆครับ